มานี่นะ นี่แน่เดี๋ยวแม่
อืม
เลยไล่มาทางนี้อ้อมๆเลยอ้อมๆเลยอ้อมทางนี้เลย
ไหน
โอ้ยมันจับไปล้างมือ
พี่พอด <laughs> เออ
อื ม
ยายตรงนู้นก็ตาย
อุ้ย บานเลย มันรู้นะพอมันรู้นะว่ามันจะมาทางนี้มันมาบานเลย <laughs> เปียกไหมเปียกไหมเห็นไหมเปียกไหม นู่น
จะเหลือเลยเนี่ย
เฮียพอดมาบานเลย <laughs> บานบานเปียกเปียกเปียก เปียกบานเลยพอดมึง <laughs> ตายมึงโดนปลาโจมตีอ่ะ
ทีรามิสุ หนึ่ง
มันมารวมนี่หมดเลยอะพอด
เนี่ย
เอา
ไก่
เขาเอาอะไรนะน้ำแดง
ไม่ใช่เอ้ย น้ำแดง
อืม
เออแรกเลย
<laughs>
แน่แน่แน่
เออไอ้ยา
ยาเลย
เอ อ
มีสีเหลืองด้วยนะน่ะเนี่ย
เอาเข้ามาเอาจานมา อ้าวเราก็ ไป ป้าพลอย มันไปฝึกงานบ้านค่ายเดือนหน้า
อ้าวให้ฝึกงานแล้วเหรอเออ
โรงพยาบาลบ้านค่าย
เหรอ
แต่ไปฝึกแค่5 วันเพราะมันต้องเรียนรอดอ มันตัวเล็กนะ
อืม
อืม
นี่อ่ะ
อืม อืม อืมน้ำจิ้มอร่อย
อืม อะไรครับม่วงอันนี้อ่ะ
น้ำจิ้มอร่อยดี ซีฟู้ดอ่ะ
อ่ะ
โอ้
ถามว่าพอสเคยมายังพอสบอกว่าหนูมาหลายรอบแล้ว
มั่วไอ้พลอย
บอกว่ามารอบ